ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ไปกราบลาพระรัตนตรัย และกราบลาพระสงฆ์ นะครับก็เป็นอันเสร็จพิธีในการถวาย ในการต่อไฟพระฤกษ์ในวันนี้นะครับ และกำหนดการของคืนวันที่ 31 ถึงต่อด้วยวันที่ 1 มกราคม 2565 นะครับ จังหวัดสงขลาได้ ใช้วัดโพปัตมาวาสพระอารามหลวง เป็นวัดที่ สวดมนต์ข้ามปี นะครับของจังหวัด
ครับเป็นอันเสร็จพิธีเดี๋ยวจะได้เรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีนะครับแล้วก็น้อมนิมนต์ประธานสงฆ์ พระเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปนะครับที่ รับไฟพระฤกษ์นะครับไปจากอำเภอตางๆนะครับได้
คืนวันที่ 31 ธันวาค่ม 2564 นั้นเวลา
ร่วมบันทึกภาพในชุดแรก นะครับน้อมนิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุทธิสารสุธีและพร้อมทั้งพระสงฆ์
21.30 นาฬิกา 30 นาฬิกาพระสงฆ์และ พุทธศาสนิกชนพร้อมกันณมณฑลพิธี
ทุกรูปนะครับที่รับไฟพระฤกษ์นะครับน้อมนิมนต์ที่ด้านหน้าพระประธาน
เวลา 21:30 นาทีประธานพิธีฆราวาสเดินทางถึงมณฑลพิธี
นะครับเพื่อจะได้จัดแถวยืนด้านหลัง
ประธานฝ่ายสงฆ์เดินทางถึงมณฑลพิธีประธานพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระไตร
นะครับ ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุทธิสารสุธี นะครับ
เจ้าที่อาราธนาศีลพระสงฆ์ให้ศีล ประธานพิธีและผู้ร่วมพิธีรับศีลประธานพิธีต่อไฟพระฤกษ์ประธานของสมเด็จพระ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วย
อริยวงศาคตญาณ
จัดแถวด้านหลังด้วยนะครับเพื่อจะได้สงบเรียบร้อย
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
นะครับ
ถวายประธานฝ่ายสงฆ์ จุดเทียนมงคลขณะนั้นพระสงฆ์ทั้งปวงเจริญชัยมงคลคาถา เวลา 22 นาฬิกา พระสงฆ์
นะครับพระภิกษุด้านหลังยืนนะครับมือขวาทับมือซ้ายที่
และผู้เข้าร่วมพิธีเจริญ พระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศชาติและประชาชนเนื่องในเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ด้านหน้านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะได้ เรียนเชิญผู้ว่าการจังหวัดนะครับจะได้ นั่ง
เวลา 23:00 นาฬิกา
ข้างพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุทธิสารสุธี นะครับหนึ่งรูป นะครับ
สวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร นะครับ 23.50 นาฬิกา เจริญจิตภาวนาเวลา 00.00 นาฬิกาประธานพิธีลั่นของ ชัยจำนวน 9 ครั้งพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาชยันโต ประธานพิธี เปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับเรียนเชิญ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ประธานพิธีกล่าวราชสดุดีถวายพระพรชัยมงคลจบ
นะครับ จะได้ถ่ายกับประธานสงฆ์และพระ
บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีเสร็จพิธีนะครับ
เถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ นะครับ
ก็คือในคืนก็จะได้รับขวัญปีใหม่ต่อไปวันที่ 1 มกราคม 2565 แล้วก็ยังมีตอนเช้าจะมีพิธีทำบุญใส่บาตรครับ นั่นคือกำหนดการ และพิธีการในวันนี้ ครับ
ครับในนามสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลานะครับมีนางเลขาสุวรรณชาตรีท่านวัฒนธรรมจังหวัด นะครับต้อง กราบขอบพระคุณนะครับในความเมตตาของ พระเถรานุเถระทุกรูป นะครับพร้อมทั้งเจ้าคณะพระสังฆาธิการ นะครับที่ ได้ มารับ ไฟพระฤกษ์นะครับประธานของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกนะครับในวันนี้ นะครับเรียนเชิญน้องๆเจ้าหน้าที่นะครับของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด นะครับจะได้บันทึกภาพนะครับร่วมกับประธานสงฆ์นะครับในวันนี้ด้วย นะครับ พี่ๆข้าราชการ นะครับของ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสงขลาด้วยนะครับ